ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานี วิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ เมื่อวันก่อนอาตมานำเรื่องของมัทธกุณฑลีเทพบุตรนะมาบรรยายให้ญาติโยมได้ติดตามรับฟัง ซึ่งมัทธกุณฑลีนั้นเป็นลูกชายของพราหมณ์ผู้มีทรัพย์มากแต่พราหมณ์เป็นคนขี้เหนียวตระหนี่ สอนลูก ไม่ให้ศรัทธาในพระพุทธเจ้านะไม่ไม่อยากให้ไปพบพระพุทธเจ้า ทีนี้วันหนึ่งเนี่ย มัทธกุณฑลีเขาก็ป่วยนะป่วยหนักใกล้จะตายว่างั้นเถอะ พราหมณ์ก็เอาลูกชายมานอนอยู่ที่ชานหน้าบ้าน พระพุทธองค์ก็ทรงเล็งเห็นว่าคือตรวจดูสัตว์โลก มัทธกุณฑลีก็เข้ามาในข่ายพยานของพระองค์ พระองค์ทรงรู้ว่ามัทธกุณฑลีเนี่ยไม่เคยทำบุญอะไรไว้เลยเป็นมิจฉาทิฏฐิ คือเข้าใจผิดเหมือนพ่อนะ ตายแล้วก็จะต้องตกนรก ถ้าพระองค์ไม่ไปโปรดเนี่ยเขาก็จะต้องตกนรก แต่ถ้าเขา แต่ถ้าพระองค์ทรง เสด็จไปโปรด เขาเลื่อมใสในพระองค์เนี่ยเมื่อเขาตายก็จะเกิดในสุคติโลกสวรรค์ พระองค์ทรงอาศัยความกรุณาจึงได้เสด็จ ไปประทับ ยืนอยู่ที่หน้าบ้านของมัทธกุณฑลีโยม มัทธกุณฑลีเนี่ยเห็น พอเห็นแล้วก็เกิดความเลื่อมใส เมื่อเกิดความเลื่อมใสยึดเอาปีติมีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ไม่นานเขาก็ ทำการะ ไปเกิด ในวิมานทองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะ ก็ตรวจดูกรรมเก่าของตัวเองก็ได้รู้ว่าตัวเองไปเกิดเป็น เทพบุตร มีทรัพย์สมบัติอันเป็นทิพย์มากมายเนี่ยเพราะกรรมอะไรก็รู้ว่าเพราะ ทำความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า แล้วก็นึกถึงพ่อตัวเอง พ่อตัวเองเนี่ย ก็ไปร้องห่มร้องไห้ที่ป่าช้านะ พร่ำเพลอถึงลูกชายคนเดียวของตัวเองที่ตายจากไปนะก็นึกตำหนิพ่อของตัวเองนะ เมื่อก่อน ไม่เห็นคิดรักเราสงสารเราเราป่วยก็ไม่ยอมเอาไปหาหมอ ไม่ยอมให้หมอมารักษาเนี่ย แต่พอเราตายแล้วก็ทำเป็นมาร้องห่มร้องไห้เรียกหาเรา ท่านก็เลยคิดจะ ทรมานพ่อคือต้องการข่มพ่อให้รู้จักบาปรู้จักบุญนะนะ ให้เห็นอานิสงส์ของการทำบุญก็เลยแปลงร่างลงมา เป็นมัทธกุณฑลีมานพ หน้าตาเหมือนกันเลยโยมนะ พราหมณ์เห็นก็สงสัยแล้วก็เกิดความรัก คิดว่า มานพคนนี้เป็นใครหนอรูปร่างหน้าตาเหมือนกับบุตรของเราเหลือเกิน ถ้าเกิดความรักใคร่ขึ้นมา ก็ถามว่าท่านร้องไห้ทำไม ก็ร้องไห้อยากได้ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์มาทำเป็นล้อรถ <laughs> เพราะว่ารถของเราเนี่ยเป็นทองคำ ถ้าได้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มาเป็นล้อเนี่ย มันก็คงจะงามสมส่วนกันอย่างยิ่งนะ เพราะว่าพราหมณ์เขารับปากว่า จะหาล้อมาให้ไงโยมโยมฟังมานะ ทีนี้พราหมณ์ก็พูดกับ มานพว่าสงสัยเจ้าคงจะต้องตายเปล่าแน่นอน คงไม่ได้แน่หรอก ล้อรถที่ไหนจะทำ ด้วยดวงอาทิตย์ดวงจันทร์นะนะเจ้าน่ะมันคนโง่แท้ๆ มานพก็บอกว่าเออคนที่ร้องไห้ เอาสิ่งที่มองเห็นอยู่นะคือพระจันทร์พระอาทิตย์เนี่ย กับคนที่ร้องไห้หาสิ่งที่ไม่เห็นเลยเนี่ย ถามว่าใครจะโง่กว่ากัน <laughs> โยมก็ฟังมาถึงตรงนี้นะ ว่าใครโง่กว่ากันโยมนะ ทีนี้ ข้อความจะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ติดตามรับฟังตอนต่อไปนะ พราหมณ์ยอมจำนนแล้วชมเชยเทพบุตร ลำดับ พราหมณ์ได้สดับคำนั้นแล้วกำหนดได้ว่ามานพนี่พูดถูก จึงกล่าวว่า พ่อมานพท่านพูดจริงทีเดียว บรรดาเราทั้งสองผู้คร่ำครวญอยู่ในที่นี้ข้าพเจ้าเองเป็นคนโง่เขลากว่า ข้าพเจ้าอยากได้บุตร ที่ทำกาละแล้วคืนมา เป็นเหมือนทารกร้องไห้อยากได้พระจันทร์ สำนึกตัวเองได้ก็ดีนะโยม ดังนี้แล้วเป็นผู้หายโศก เพราะถ้อยคำของมานพนั้น เมื่อจะทำความชมเชยมานพ จึงได้กล่าวคาถาเหล่านี้ว่า ท่านมารถข้าพเจ้าซึ่งเป็นผู้ร้อนหนักหนา เหมือนบุคคลดับไฟที่ติดน้ำมันด้วยน้ำ ข้าพเจ้าย่อมยังความกระวนกระวายทั้งปวงให้ดับได้ ท่านผู้บรรเทาความโศกถึงบุตรของข้าพเจ้า อันความโศกครอบงำแล้ว ได้ถอนลูกศรคือความโศกอันเสียดหทัยข้าพเจ้าออกได้หนอ ข้าพเจ้านั้นเป็นผู้มีลูกศรอันท่านถอนเสียแล้วเป็นผู้เย็นสงบแล้ว มานพ พ่อมานพข้าพเจ้าหายเศร้าโศกหายร้องไห้เพราะได้ฟังคำของท่าน พราหมณ์ซักถามเทพบุตร ขณะนั้นพราหมณ์เมื่อจะถามเขาว่าท่านชื่ออะไรจึงกล่าวว่า ท่านเป็นเทวดาเป็นคนธรรพ์หรือว่าเป็นท้าวปุรินทสักกะเทวราช ท่านชื่ออะไร หรือเป็นบุตรของใคร อย่างไรข้าพเจ้าจะรู้จักท่านได้ ลำดับนั้นมานพบอกแก่เขาว่า ท่านเผาบุตรคนใดในป่าช้าเองแล้ว ย่อมคร่ำครวญและร้องไห้ถึงบุตรคนใดบุตรคนนั้นคือข้าพเจ้า ทำกุศลกรรมแล้วถึงความเป็นเพื่อนของเหล่า ไตรทศคือเหล่าเทวดานะ พราหมณ์ได้กล่าวว่า เมื่อท่านให้ทานน้อยหรือมาก ในเรือนของตนหรือรักษาอุโบสถกรรมเช่นนั้นอยู่ ข้าพเจ้าไม่เห็น ท่านไปเทวโลกได้เพราะกรรมอะไรเออก็สงสัยนะ ตั้งแต่ลูกเคยเกิดเป็น เป็นลูกของพ่อเนี่ยอยู่ในบ้านของพ่อเนี่ย นะ พ่อไม่เคยเห็นลูกได้ทำบุญให้ทานอะไรเลยนะแม้ อุโบสถกรรมก็ไม่เคยได้รักษาเนี่ย บุญอะไรก็ไม่ได้ทำเนี่ยแล้วไปเกิดในเทวโลกได้เพราะกรรมอะไร บุญอะไร ทำให้ไปเกิดในเทวโลกนะ มานพก็ได้กล่าวตอบว่า ข้าพเจ้ามีโรค เจ็บลำบาก มีกายระส่ำระสาย อยู่ในเรือนของตน ได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้ปราศจากกิเลสธุลีข้ามความสงสัยเสียได้ เสด็จไปดี มีพระปัญญาไม่ทรามข้าพเจ้านั้น มีใจเบิกบานแล้วมีจิตเลื่อมใสแล้วได้ถวายอัญชลี แด่พระตถาคตเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำกุศลกรรมนั้นแล้ว จึงได้ถึงความเป็นเพื่อนของเหล่าไตรทศ เหล่าไตรทศในนี้คือเทวดานั่นเองโยมนะ ตกลง มานพก็บอกว่าเพราะเลื่อมใสในพระพุทธเจ้านั่นแหละจึงได้ไปเกิดในสวรรค์ พราหมณ์ถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ เมื่อมานพนั้นกำลังพูดพร่ำอยู่นั่นเทียว สรีระทั้งสิ้นของพราหมณ์ก็เต็มแล้วด้วยปีติ ชื่นชมยินดีในคุณของพระพุทธเจ้านะ เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นไม่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้ายังกล่าวติเตียนพระพุทธเจ้าอีกด้วยนะ พอมาได้ฟังพระคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ยทำให้ลูกชายตัวเอง ไปเกิดในสวรรค์นี่ก็เกิดปีติอิ่มเอิบซาบซ่านขึ้นมาในร่างกายโยม เมื่อจะประกาศปีตินั้นจึงกล่าวว่าน่าอัศจรรย์หนอน่าประหลาดหนอ วิบากของการทำอัญชลีนี้เป็นไปได้เช่นนี้ แม้ข้าพเจ้ามีใจเบิกบานแล้วมีจิตเลื่อมใสแล้ว ถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะ ในวันนี้แล ขนาดยังไม่ได้พบพระพุทธเจ้านะโยมนะ เพียงแค่ได้ฟังคำล่ำล่ำลือนะจาก เทพบุตรจากมานพเนี่ยก็ถึง พระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะแล้วนะ สงสัยคนตระหนี่เนาะ พอเห็นว่า เมื่อมีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยได้สมบัติ อันเป็นทิพย์มากมายคล้ายๆกับว่า ได้กำไรมากมายโยมก็รีบถือเอาเลยนะโยมนะ รีบถือเอา พระพุทธเจ้าเป็นสรณะเพื่อหวังผลนะ หวังผลก็คงจะ หมายถึงสวรรค์นั่นแหละโยมนะ เทพบุตร โอวาทพราหมณ์แล้วก็หายตัวไป ลำดับนั้น มานพ ได้กล่าวตอบเขาว่า ท่านจงเป็นผู้มีจิตเลื่อมใสแล้วถึงพระพุทธเจ้าทั้งพระธรรม ทั้งพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ในวันนี้แล ท่านจงเป็นผู้มีจิตเลื่อมใส อย่างนั้นนั่นแล สมาทานสิกขาบทห้าอย่าให้ขาดทำลาย จงรีบเว้นจากปาณาติบาต จงเว้นของที่เจ้าของยังไม่ได้ให้ในโลก จงอย่าดื่มน้ำเมาจงอย่าพูดปด และจงเป็นผู้เต็มใจด้วยภรรยาของตนนี่โยมศีลห้านะ จึงจะไปเกิดในสวรรค์ได้เนี่ย ถ้าโยมยังไม่รักษาศีลห้านี้ก็ ยังไม่รับประกันนะโยม เขารับว่าดีแล้ว จึงได้ภาษิตคาถาเหล่านี้ว่าดูก่อนยักษ์ ยักษ์หมายถึงเทวดาโยม ท่านเป็นผู้ใคร่ประโยชน์แก่ข้าพเจ้า ดูก่อนเทวดาท่านเป็นผู้ใคร่สิ่งที่เกื้อกูลแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะทำตามถ้อยคำของท่านท่านเป็นอาจารย์ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเข้าถึงพระพุทธเจ้า ว่าเป็นสรณะด้วย ข้าพเจ้าเข้าถึงแม้พระธรรม ซึ่งไม่มีสิ่งอื่นยิ่งกว่าว่าเป็นสรณะด้วย ข้าพเจ้าเข้าถึงพระสงฆ์ ของพระพุทธเจ้าผู้เป็นมนุษย์พิเศษ ดุจเทพดา ว่าเป็นสรณะด้วย ข้าพเจ้าจะรีบเว้น จากปาณาติบาต เว้นของที่เจ้าของยังไม่ได้ให้ในโลก ไม่ดื่มน้ำเมา ไม่พูดปด และเป็นผู้เต็มใจ ด้วยภรรยาของตน โอ้โหโยมเนาะ รีบรับปากยืนยัน มั่นคงมั่นเหมาะเลยนะ ว่ายังไงยังไงก็ต้องถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแน่นอน แล้วก็จะรีบรักษาศีลห้าเลยโยมเนี่ย โยมฟังแล้วโยมจะคิดเหมือนพราหมณ์หรือเปล่า โยม หรือว่ารอเวลาก่อนจะรอเวลาไหนล่ะโยมนะ ตายแล้วเนี่ย รักษาศีลห้าไม่ได้นะ ไปเกิดในนรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเนี่ยโอ้โหจะไปก้มหน้ารับกรรม ทุบอกคร่ำครวญอยากจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ อยากจะมาพบพระพุทธเจ้าอยากจะมารักษาศีลให้ทานเนี่ยโอ้โยมมันแก้ไขยากเลยนะ รีบทำตั้งแต่ชาตินี้แล้วโยม ลำดับนั้นเทพบุตรกล่าวกับเขาว่าพราหมณ์ทรัพย์ในเรือนของท่านมีมาก ท่านจงเข้าไปเฝ้าพระศาสดาแล้วถวายทาน จงฟังธรรมจงถามปัญหา ดังนี้แล้วก็อันตรธานไปณที่นั้นนั่นแล กลับสวรรค์แล้วโยม เทพบุตรกลับสวรรค์แล้ว พราหมณ์ถวายทานแด่พระพุทธเจ้า ฝ่ายพราหมณ์ ไปเรือนแล้วเรียกนางพราหมณีมาแล้วพูดว่านางผู้เจริญ ฉันจักนิมนต์พระโคดมขออภัยฉันจักนิมนต์พระสมณโคดม แล้วทูลถามปัญหา หล่อนจงทำสักการะ ดังนี้แล้วไปสู่วิหาร ไม่ถวายบังคมพระศาสดาเลย ไม่ทำปฏิสันถาน ยืนณที่ควรข้างหนึ่งแล้วกราบทูลว่า พระโคดมผู้เจริญ ขอพระองค์กลับทั้งพระภิกษุสงฆ์ จงทรงรับภัตตาหาร ของข้าพระองค์เพื่อเสวยในวันนี้ อือโยมเนาะ ปกติเขาก็ไม่ศรัทธาอยู่แล้วนะ วันนี้มาแปลกนะ เวลาไป เฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่กราบไม่ไหว้ไม่ทักทายโยมนิมนต์อย่างเดียวนะ อันนี้เขาคงจะทดสอบพระพุทธเจ้านะลองลองใจพระพุทธเจ้าว่า พระองค์จะรู้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ อืมเขาเขาคงจะมีปัญญามากโยมพราหมณ์คนนี้ นะเขาก็ รักษากิริยาเดิมๆของเขาไว้ได้นะคือกิริยาที่ ไม่อ่อนน้อมไม่เคารพนะ ดูซิว่า พระพุทธองค์จะทรงรับนิมนต์มาเสวยที่บ้านเขาไหมโยม พระศาสดาทรงรับแล้วนี่โยม <laughs> คนที่มานิมนต์จะ ศรัทธาหรือไม่ศรัทธาถ้าพระองค์เสด็จไปณที่นั่น ได้ประโยชน์พระองค์ก็จะ รับนิมนต์นะ เขาได้ทราบว่าพระศาสดาทรงรับแล้วจึงมาโดยเร็ว ให้คนตกแต่งขาธนิยโภชนียาหารไว้ ในเรือนของตน พระศาสดาอันหมู่ภิกษุสงฆ์แวดล้อมแล้ว เสด็จไปสู่เรือนของพราหมณ์นั้น ประทับนั่งบนอาสนะที่เขาแต่งไว้พราหมณ์อังคาสแล้วโดยเคารพ ทีนั้นมหาชนประชุมกัน ว่า พูดคุยกันว่าได้ยินว่า เมื่อพระตถาคต อันพราหมณ์ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐินิมนต์แล้ว มิจฉาทิฏฐิก็คือเป็นปฏิปักษ์ต่อพระพุทธศาสนานะโยมนะ นะมีความเห็นคัดค้านในคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย แล้วนิมนต์พระพุทธเจ้ามาเนี่ย หมู่ชนสองพวกมาประชุมกันคือ พวกชนผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ พวกเห็นผิดนะประชุมกัน ด้วยตั้งใจว่าวันนี้ พวกเราจะคอยดูพระสมณโคดม ที่ถูกพราหมณ์เบียดเบียนอยู่ด้วยการถามปัญหา เออ เอาละนะ พระพุทธเจ้าเนี่ยจะตอบปัญหาพราหมณ์ไม่ได้นะพราหมณ์จะถามปัญหาที่ลึกซึ้ง เพราะเขาไม่เชื่อ ไม่เชื่อในคุณของพระพุทธเจ้านะ เขาจึงคิดกันอย่างนี้โยมพวกมิจฉาทิฏฐินะ จะมาคอยดูว่าพระพุทธเจ้านั้น ถูกพราหมณ์เบียดเบียนด้วยการถามปัญหาที่ยากๆโยม พวกชนผู้เป็นสัมมาทิฏฐิคือเชื่อมั่นในคุณของพระพุทธเจ้าก็ประชุมกัน ด้วยตั้งใจว่า วันนี้พวกเราจะคอยดูพุทธวิสัยพุทธลีลานะที่พระพุทธเจ้าจะ ทรงเอาชนะ พราหมณ์ผู้นี้นะ ด้วยพระดำรัส ด้วยธรรมกถาที่ไพเราะนะโยม ลำดับนั้นพราหมณ์เข้าไปเฝ้าพระตถาคต ผู้ทรงทำภัตกิจเสร็จแล้ว นั่งบนอาสนะต่ำ ได้ทูลถามปัญหาว่า พระโคดมผู้เจริญมีหรือขึ้นชื่อว่า เหล่าชนที่ไม่ได้ถวายทานแก่พระองค์ ไม่ได้บูชาพระองค์ ไม่ได้ฟังธรรม ไม่ได้รักษาอุโบสถเลย ได้ไปเกิดในสวรรค์ ด้วยมาตรว่า มีใจเลื่อมใสอย่างเดียวเท่านั้น <laughs> โยม มีไหม สงสัยที่จริง พราหมณ์แกก็รู้มาแล้วแหละโยมแต่แกจะ มาถามพระพุทธเจ้าว่าพระองค์จะรู้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ พระศาสดาตรัส ตอบว่าพราหมณ์เหตุใดท่านมาถามเรา ความที่ตนทำใจให้เลื่อมใสแล้ว ความที่ตนทำใจให้เลื่อมใสในเราแล้วเกิดในสวรรค์ อันมัทธกุณดรีผู้บุตรของท่านบอกแก่ท่านมิใช่หรือเออ พระองค์ทรงรู้แล้วนะ ว่าพราหมณ์คนนี้แกไปคุยกับเทพบุตรมัทธกุณดรีมาแล้วเนี่ย แล้วแกล้งจะมาถามเราเนี่ยนะ พราหมณ์ก็ได้ทูลว่าเมื่อไรพระโคดมผู้เจริญพระศาสดาตรัสว่า วันนี้ท่านไปป่าช้าแต่เช้าคร่ำครวญอยู่ เห็นมานพคนหนึ่ง กอดแขนคร่ำครวญอยู่ในที่ไม่ไกลแล้วถามว่า ท่านตกแต่งแล้วเหมือนมัฏฐกุณฑลี มีภาระ คือระเบียบดอกไม้ มีตัวฟุ้งด้วยจันเหลือง ดังนี้เป็นต้นไม่ใช่หรือ ท่านไปถามพราหมณ์มาแล้วไม่ใช่หรือ เมื่อจะทรงประกาศถ้อยคำที่ชนทั้งสองกล่าวกัน แล้วได้ตรัสเรื่องมัฏฐกุณฑลีทั้งหมด เพราะฉะนั้นนั่นแลเรื่องมัฏฐกุณฑลีนั้น จึงได้ชื่อว่าเป็นพุทธภาษิตนะคือว่า เรื่องที่เขาไปคุยกันเรื่อง ล้อรถที่ทำด้วยอะไรต่างๆนั่นนะเรื่องพราหมณ์ว่าหายเศร้าโศก เรื่องพราหมณ์ขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เรื่องพราหมณ์จะสมาทานศีลห้าอะไรอย่างนี้นะทั้งหมดเลยนะ พระพุทธเจ้าได้นำคำพูดของ เทพบุตรแล้วก็คำพูดของพราหมณ์เนี่ยมากล่าวอีกรอบหนึ่งทั้งหมดเลย ก็แล ครั้นพระศาสดา ตรัสเล่าเรื่องมัฏฐกุณฑลีนั้นแล้วจึงตรัสว่า พราหมณ์ มิใช่ว่าจะมีแต่ร้อยเดียวหรือสองร้อย โดยที่แท้ การที่จะนับเหล่าสัตว์ ซึ่งทำใจให้เลื่อมใสในเราแล้วเกิดในสวรรค์ย่อมไม่มี เรียกว่านับไม่ได้เลยว่างั้นเถอะโยมนะ เพียงแค่ทำจิตให้เลื่อมใสอย่างเดียวนะไม่เคยได้ให้ทานด้วย ไม่เคยฟังธรรมรักษาโบสถศีลก็ไม่เคย นะ เพียงแค่ทำใจให้เลื่อมใสเนี่ย แล้วเกิดในสวรรค์นะนับไม่ถ้วนนับไม่ได้นะพระองค์ทรงตรัสอย่างนี้ มหาชน ได้เป็นผู้เกิดความสงสัยแล้ว คือมหาชนที่มาประชุมกันทั้งฝ่ายมิจฉาทิฏฐิ นะโดยเฉพาะฝ่ายมิจฉาทิฏฐินะสงสัย แต่ฝ่ายสัมมาทิฏฐิเนี่ย อาตมาเชื่อว่าเขาไม่สงสัยนะ แต่สงสัยที่ว่า เทพเทพบุตรเขาแปลงร่างมาเป็นมานพเนี่ย มันจะจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ เกิดความสงสัย ลำดับนั้นพระศาสดาทรงทราบความที่มหาชนนั้นไม่สิ้นความสงสัย จึงทรงอธิษฐานว่าขอมัฏฐกุณฑลีเทพบุตร จงมาพร้อมด้วยวิมานทีเดียว เธอมีอัตภาพอันประดับแล้วด้วยเครื่องอาภรณ์อันเป็นทิพย์สูงประมาณสามคาวุต มาแล้วลงจากวิมานถวายบังคมพระศาสดาได้ยืนณที่ควรข้างหนึ่ง ลำดับนั้นพระศาสดา เมื่อจะตรัสถามเธอว่า ท่านทำกรรมสิ่งใดจึงได้สมบัตินี้ เทพบุตรได้ทูลว่า เอาขออภัย จึงได้ตรัสพระคาถาถามว่า เทพดาท่านมีกายงามยิ่งนักยืนทำทิศทั้งสิ้นให้สว่างเหมือนดาวประจำรุ่ง เทพดาผู้มีอานุภาพมากเราขอถามท่านเมื่อท่านเป็นมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ โอ้โหโยม ฟังมาตรงนี้อาตมามองดูเวลานะ ก็คงจะไม่จบนะโยมนะวันนี้ เดี๋ยวไงญาติโยมติดตามรับฟังเรื่องของมัตถกุณฑลีเทพบุตร ได้ใหม่ในวันต่อไปเอาละวันนี้ อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่ในการบรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร